ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งเคสนะทาทาซุปเปอร์เอทตัวนี้จะเป็นตัวซุปเปอร์เอทตัวแรกนะที่เป็นปั๊มสายยังไม่เป็น common rail นะ เบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่ารถมีอาการน้ำดันนะวิ่งวิ่งความร้อนขึ้นนะลูกค้าสั่งหม้อน้ำมาเปลี่ยนใหม่แล้ววิ่งได้สักพักหนึ่งก็เป็นอีกนะไม่หายนะ เดี๋ยวเคสนี้เราจะมาลองดูกันนะว่าเป็นอะไรกันแน่นะ น้ำแค่ติดเครื่องเข้ามานะดูน้ำดัน เนี่ย น้ำดันแรงเลยนะพุ่งพรวดเลยติดเครื่องนะรอบเดินเบาดู ไม่ต้องอะไรเลยน้ำดันออกอย่างเดียวเลยนะเนี่ย น้ำไหลออกอย่างเดียวเลย มาเช็คโค้ดดูนะขึ้นอยู่ตัวเดียวนะ Engine Hot คือเครื่องฮีทนั่นเอง ทดสอบการทำงานของพัดลมรอบต่ำนะ เริ่มจากรอบต่ำก่อน รอบต่ำทำงานนะมาดูรอบสูง ทำงานปกตินะน็อตตัวไล่ลมนะที่อยู่ตรงรูนี้ นะรูไล่ลม ไม่ใช่ของมันนะเนี่ย น็อตนะ ตัวไล่ลมหน้าตาจะประมาณนี้ อันนี้ของถอด อันนี้ที่ลูกค้าใส่มาเปลี่ยนใหม่ สรุปฝาโก่งนะเดี๋ยวจะเปิดฝาออกมานะ ฝาลูกค้าเปลี่ยนมาแล้วนะฝาใหม่ ดูลอดช่อง ฝาโก่งนะเดี๋ยวเอาไปน่าจะเอาไปใส่นี่หลักๆเลยรั่วนี่นะ เส้นนี้ใต้โทโบท่อแดง น้ำรั่วอยู่เส้นนี้ จากฝาสูบร้าวนะใช้ไม่ได้เลยต้องเปลี่ยนฝาสูบใหม่อันนี้ก็จะเป็นฝาสูบเป็นชุดเสื้อฝาสูบนะแต่วาล์วจะใช้ของเดิมแล้วก็สั่งซีลหลอดวาล์วมาใหม่ อุปกรณ์จะเป็นของตัวเดิมนะ ฝาใหม่ๆเลย อันนี้จะเป็น เสื้ออย่างเดียว โอ้ฝาสูบเอาไปประกอบใส่วาล์วมาเรียบร้อยนะดูประมาณนี้เลยก็จะเหมือนฝาใหม่เลยนะ วาล์วเดิมนะเนี่ย หลังจากประกอบฝาสูบเข้าไปเสร็จแล้วนะ เครื่องติดง่ายนะเดี๋ยวเรามาไล่ ระบบน้ำนะอากาศในน้ำ ดูน้ำนะวน น้ำพุ่งออกมาฝั่งนี้ เส้นนี้ โอเคระบบน้ำโอเคนะเดี๋ยวไล่อากาศก่อน น้ำต้องพุ่งแบบนี้นะน้ำ ประมาณนี้ ทดสอบ แช่ยาวๆนะ80คันนี้จะเป็นรถตู้นะ รถวิ่งเร็วมากไม่ได้มันลมมันปะทะลมนะ แช่ ความร้อนจะอยู่ประมาณนี้นะ ขึ้นมานิดนึงขีดหน่อยๆนะครับ2 ขีด ประมาณนี้นะครับ ความร้อนโอเคนะฮะ ไมค์วัดรอบไม่ขึ้นนะครับไมค์วัดรอบไม่ขึ้นเนื่องจากลูกค้าแปลงไดชาร์จมานะฮะ สำหรับเคสนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะอันนี้มาจากสุพรรณบุรีลูกค้าเพิ่งซื้อรถมานะฮะเบื้องต้นลูกค้าแจ้งว่าซื้อตั้งแต่ซื้อมารถวิ่งไม่ได้นะฮะความร้อนขึ้นน้ำดันนะฮะ เครื่องฮีทนั่นเอง จากที่ตรวจเช็คดูนะฮะ ฝาสูบมีปัญหาฝาร้าวนะฝาสูบร้าว ฝาสูบร้าวลูกค้าก็เปลี่ยนพวกหม้อนงหม้อน้ำหมดแล้วก็ไม่หายนะครับ จึงยกมาให้ที่ชลบุรีนะมาดูให้นะครับ ที่ทำไปก็คือเปิด ฝาสูบนะเปลี่ยนเสื้อฝานะไม่ได้มาทั้งชุดนะมาแค่เสื้อเอาชุดวาล์วเดิมใส่ อันนี้ก็ จบสวยๆวิ่งเทสแล้วความร้อนปกตินะฮะขึ้นแค่ประมาณขีดหน่อยๆ2 ขีดเท่านั้นเองนะความร้อนระบายดีเลยฮะคันนี้ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับกับอูช่างต้นทาทาชลบุรี 0802222002 นะฮะ
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ